ก่อนหน้านี้
มี get up แล้วพี่เข้ามาแล้ว เขามีเกาะ
นี่แหละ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  อุ้ยขอโทษอุ้ยขอโทษ อุ้ยขอโทษ <laughs> แมวมันมา
และตอนนี้
คน location ไม่ค่อย location ไม่ค่อยดี
อ้าวเดนนี่ตายไป
ดีไม่เก่ง
เอ้าแตก
แล้ว <laughs> เฮียบอกขอบใจ
ไว้ เพื่อนตีกันเอง
แต่ว่า
สวัสดีครับ
แมวอยู่ข้างบนเอออัลฟาไปเจอแล้วก็ตกว่าวสวยครับ
อัลฟาเจออัลฟาอ้าวเดนนี่
สวัสดีครับ
อ้าวเรียบร้อย เรียบร้อย
อ่ะ
เอ้า
ให้ไม่ได้นะ
อ้าวเดนนี่ไปแล้วนะฮะ
อ่ะ โอ้แดกที่
ใจเกเร
ออกจากห้องทันที
โอเคโชคดีครับมีเด็กคิลเลอร์โชคดีนะฮะ อ้าวเงียบกิ๊บ ไปแล้วจริงๆด้วย
โอเคได้เวลา
อ้าว
เซฟลงมาเซฟ
มาจากเซฟเซฟจะเชิญใครเซฟเชิญเลยครับ
100
อ่ะ
เชิญเซฟ ID หลักมาก็ได้
โอ
เนี่ยเซฟ ID หลักมาแล้ว
้
<laughs> มาทั้งสอง ID
<laughs> ตายแล้วพี่แยกไม่ออก ประเด็นคือพี่ตั้งเซฟจังเหมือนกันด้วย ตั้ง ID รองอะ
อ้าว
เซฟเห็นในไลฟ์ป่ะ
ID หลักก็จะเป็นกรอบรูปบอล ID รองก็จะเป็นกรอบรูปไม้ไผ่พี่น่าจะ ID รองกรอบรูปไม้ไผ่อะไปตั้งเลย
โอ้โหเซฟ เซฟอันนี้พี่แยกไม่ออกแล้ว
กำเลย
แต่พี่มองออกเพราะว่า อยู่คนละกิว